สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่กรีครับในช่องแนวยาวครับ ในคลิปนี้นะครับเนาะในคลิปนี้ของเฮาครับกะสินำเสนอเลขสองตัวมาตัวนะครับเนาะสองตัวมาตัวบนครับ จะเด่นไปที่หลักสิบและหลักหน่วยนะครับเนาะเด่นไปที่หลักสิบและหลักหน่วยครับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับ จะได้ใครที่เข้ามารับชมฟังก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อสิบพัดแนวทางดีๆครับในทางสองนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ ครับก่อนไปเบิ่งแนวทางคำเข้าไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องน้ำกันเลยครับ คำเตือนทางช่องวันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้ก็สองตัวมาตัวนี่ก็กำลังเดินครับ กำลังเดิน กำลังเดินดีนะครับสำหรับสองตัวมาตัว บนครับ ก็มีการผิดพลาดนะครับเนาะผิดพลาดมาแต่หลังๆมาก็เริ่ม เริ่มเดินเนาะเริ่มเดินครับเริ่มเดินเดินมาตลอดครับเดินดีมาตลอดครับสำหรับสองตัวมาตัวแต่ว่า แต่ว่า บางครั้งก็บ้านหลัก มาหลักร้อยครับส่วนนี้มาหลักร้อยครับ สองตัวมาตัวแต่สถิติส่วนมากจะไปหลักที่ หลักสิบและหลักหน่วยนะครับเนาะหลักสิบและหลักหน่วยช่วงนี้มา กำลังเดินมาที่หลักหน่วยครับ ช่วงนี้กำลังเดินมาที่หลักหน่วยนะครับเนาะสองตัวมาตัวครับสำหรับสูตรนี้ครับ ก็เดินมา นี่ห้ากับเจ็ด ตั้งแต่หนึ่งมีนามาครับหนึ่งมีนา ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดก็ได้ห้าครับพี่น้อง อันนี้เจ็ดกับเก้าเจ็ดกับเก้าได้เจ็ดแปดกับศูนย์ได้แปดเก้ากับหนึ่งได้หนึ่งสอง กับสี่ได้ได้ทั้งสี่สองศูนย์กับสอง ได้ทั้งสองแล้วก็ศูนย์หลักร้อยนะครับอันนี้หกกับแปดได้หกหลักหน่วยเจ็ดกับเก้าได้เจ็ดนะครับห้ากับเจ็ดก็ได้เจ็ดครับสี่ และ สี่สี่และสี่และ สี่และหกในสี่หลักร้อยครับอันนี้สี่กับหกได้ หลักสี่แล้วครับเนาะได้หลักหน่วยครับอันนี้สาม กับห้าครับสามกับห้างวดวันที่ หนึ่ง หนึ่งเมษาหนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคม หกห้า ของเฮา คิด คร่าวๆสิบหน่วย สิบหน่วยสิบหน่วย สูตรของเราก็ สิบหน่วยนะครับเนาะสิบหน่วย สิบหน่วยบวกร้อย สิบหน่วยหมุนสองบวกสิบหน่วยหมุนสามบวกร้อยหมุนที่สี่นะครับเนาะหมุนที่สี่ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมเบิ่งข้าวข้าวนะครับเนาะ สิบหน่วยเป็นสี่เป็นหก หกบวกร้อยสิบหน่วยหมุนสองหกบวกหกบวกสาม หกบวกสามบวกด้วยสิบหมุนสาม บวกด้วยแปด บวกด้วยร้อยหมุนที่สี่ ร้อยหมุนที่สี่ คูณสามครั้งแปด แปดสามยี่สิบสี่ สามยี่สิบสี่นะครับเนาะ บวกกันครับได้เท่าไรครับ หกบวกสามเป็นเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบ เจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ห้ากระโดดไปสองได้เจ็ด สรุปว่า สูตรนี้ได้ ห้า ห้ากับเจ็ดพี่น้อง งวดเมื่อกี้ได้ สอง กับสามสูตรนี้ได้สองสามสูตรนี้ได้ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด แต่ก็ชื่นชอบนะครับเนาะชื่นชอบไปที่เจ็ด แปดเก้าเลขหลัก ถ้าเจ็ดแปดเก้ามานี่ก็ ห้าเจ็ดแปดเก้า เจ็ดกับห้า มันจะมาด้วยกันไหม ห้าเจ็ดแปดเก้า มา มันก็ต้องเด่นเจ็ดพี่น้องเอาไปมากกลายเป็นเด่นเจ็ด กลายเป็นเด่นเจ็ดมันก็ต้อง มันก็ต้องเด่นเจ็ดแล้วก็ล่อง เจ็ดสามสามเจ็ดสำหรับสูตรนี้นะครับเด้อ ถ้า ห้ามา แอดบอกว่ามักหาสองหาสามมามักเนี่ยถ้าห้ามา มันจะเหลือแปดกับเก้า แปดกับเก้า ปนี้ไปมักที่ แปดห้า เก้าห้าเนี่ยครับ คำนวณคร่าวๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับท่านผู้ชมชื่นชอบในตัวใดนะครับเนาะในสองสี่หกแปดหรือในตัววงแอดวงไว้เนาะครับเนาะใครชื่นชอบในตัวใดกะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับสูตรถ้า รัก ถ้ารักนี่บ่ตายครับ ห้าเจ็ดแปดเก้าไม่ตายนะครับเนาะก็น่าจะมา น่าจะมา ตัวนี้นะครับเนาะน่าจะมาตัวนี้นะครับ ให้ใน สองสี่หกแปดแปดตัวเลยนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ ครับจังใดก็ทุกคนครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขจังใดก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดครับสำหรับแนวทางสูตรเนาะครับเนาะสูตรมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดครับเพราะว่าคุยให้ฮู้ครับว่าเลขสิออกตัวใดครับเขามานำเสนอทำมาชมได้พิจารณาได้เบิ่งครับใครชื่นชอบตัวใดกะ ชื่นชอบตัวใดในนี้กะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับแนวทางครับ สำหรับแนวทาง แต่ว่าตัวนี้นะ แปดสองสองแปด มันมายาก มายากนะครับเนาะแต่ว่าตามสูตรมันกะนี่ครับ ตามสูตรมัน มันก็มาแต่ว่า นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ถ้าห้ากับเจ็ดตายสองกับสามตายแล้วหกหกกับหนึ่งมาได้ใส่ หกกับหนึ่งมาได้ใส่ หกกับหนึ่งกับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับที่แปดถ้าแปดมาเด่นขึ้นมา จะมาสวยงามกว่า สวยงามกว่าแปดสองอย่างพี่น้องครับ สำหรับชุดเน้นทุกชุดเก้ากะ ลงไว้ท่านผู้ชมเบิงอันนี้มาคำนวณให้ท่านผู้ชมเบิงนะครับเด้อสูตรมันวนกลับมาหาสูตรเก่าคือเก่าบองสินะครับวนมาหาสูตรเก่ามันก็คล้ายสูตรเก่าครับสูตรที่ว่าให้ตัวเน้นไปเรียบร้อยครับให้เน้นที่ท่านผู้ชมไปตะแรกนะครับที่ให้ไว้สรุปให้ตะแรกให้ท่านผู้ชมตะแรกแล้วครับเนาะ ที่ชุดสรุปชุดยังครับ นี่ครับแต่แต่แรกแล้ว อันนี้ก็มาคำนวณคร่าวๆมันกัดชนกันในเก่าครับมันก็อยู่ในวงจร ชุดบนเหมือนเดิมนะครับเนาะ ครับจังใดกันทุกคนครับโชคดีโชคมานครับสำหรับแนวทางครับ แนวทางวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเด้อหนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับจังใดทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คนครับเดินทางวันในเขียวขาดปลอดภัยครับ จังใดก็ทุกคนใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปก็ถึงใจใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดแนวทางดีๆนะครับเนาะแนวทางเด็ดที่ทั้งสองนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะสวัสดีครับ